ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามมาตรการเร่งด่วนนะคะ ของทางแบงก์ชาติกันนะคะ ล่าสุดค่ะแบงก์ชาติก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าภายในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะ แบงก์ชาติได้เตรียมมาตรการค่ะ เพื่อดูแลลูกหนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายคุ้มครองและตรวจสอบบริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรืออีกหนึ่งชื่อที่เราคุ้นหูกันดีนะคะ นั่นคือแบงก์ชาติค่ะ แบงก์ชาติก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้นะคะ ทางด้านของแบงก์ชาติค่ะ จะออกมาตรการดูแลลูกหนี้ที่เข้าข่ายเป็นหนี้เรื้อรัง ให้ได้รับความช่วยเหลือให้ปิดหนี้เร็วที่สุดและลดภาระดอกเบี้ย โดยลูกหนี้ที่เข้าข่ายเรื้อรังนะคะ ประเภทวงเงินหมุนเวียนค่ะ แต่ไม่รวมสินเชื่อที่มีทะเบียนรถนะคะ เป็นประกันสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล และบัตรเครดิตค่ะ
ครับทั้งนี้นะครับลูกหนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มที่1เนี่ยก็คือลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยรวมเนี่ยมากกว่าเงินต้นรวมนะครับมาแล้ว 3 ปี แต่ว่าไม่ถึง 5 ปี ลูกหนี้กลุ่มนี้นะครับจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็สามารถขอความช่วยเหลือให้สามารถปิดจบหนี้เร็วขึ้นได้ กลุ่มที่2ครับก็จะเป็นกลุ่มของลูกหนี้นะครับที่เป็นหนี้เรื้อรังแล้ว ก็คือลูกหนี้เนี่ยที่จ่ายดอกเบี้ยรวมกันเนี่ยมากกว่าเงินต้นรวมกันเนี่ยแล้ว 5 ปี แบ่งเป็น 2 กลุ่มอีกครับก็คือกลุ่มที่มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยน้อยกว่า 20,000 บาท อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นสำหรับลูกหนี้สถาบันการเงินหรือว่าน้อยกว่า 10,000 บาทสำหรับลูกหนี้ นอนแบงค์นะครับทั้งนี้นะครับลูกหนี้เนี่ยสามารถสมัครใจเข้าร่วมมาตรการปิดจบหนี้โดยแบงค์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นประเภทสินเชื่อให้ ปรับมาเป็นสินเชื่อที่ผ่อนชำระเป็นงวดให้ปิดจบหนี้ได้ภายใน 5 ปี อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ไม่เกิน 15% ต่อปีนะครับจากเดิมเนี่ยดอกเบี้ยปกติ 25% หากลูกหนี้เนี่ยต้องการทราบสถานะของตนเองนะครับก็สามารถติดต่อสาขาหรือว่า call center ของผู้ให้บริการเพื่อเป็นการตรวจสอบสถานะแล้วก็สอบถามรายละเอียดของการเข้าร่วมมาตรการแก้หนี้เรื้อรังได้ครับ